ครับวันนี้ ลูกค้าครับมีโจทย์ให้เราก็คือลูกค้าอยากได้เป็นฉากญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ ที่มีกระจก แต่ว่าทางบริษัทของเราไม่มีเราก็เลยซื้อจากบริษัทอื่นนะครับ มาให้ลูกค้านะครับ แต่ว่าตัวลูกค้าเองอะครับเขาอยากจะได้แถบแม่เหล็กอะครับเป็นแถบเส้นเดียวกันเหมือนของบริษัทเราที่เราผลิตอยู่ ซึ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้นะครับแถบแม่เหล็ก แต่ซึ่งบริษัทที่เราซื้อของเขามาติดให้ลูกค้าเนี่ยที่ลูกค้าเลือกเนี่ยจะเป็นบริษัทที่เขาทำแม่เหล็กเป็นแบบช่วงๆแบบนี้นะครับ เราก็เลยจะทำการดัดแปลงให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งด้านนี้เราเลยแจ้งลูกค้าแล้วนะครับผม เราก็จะทำการถอดใบตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นใบตัวนี้ที่มีมือจับของเราตัวนี้แทนนะครับ ซึ่งมันจะสามารถใส่แม่เหล็กเป็นเทปแม่เหล็กเทปยาวๆแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวเส้นจบของมันก็จะมีแม่เหล็กแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเวลาดูดก็จะดูดได้ทั้งเส้นแนวยาวไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นฉากกั้นห้อง ญี่ปุ่นนะครับ วิธีการถอด ของตัวนี้ก็จะถอดไม่ยากครับ แล้วก็รูดออกได้เลยครับ ก็จะออกมาอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ของเราเข้าไปนะครับ ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใหญ่เส้นจบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถดูดได้ทั้งหมดนะครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลูกค้าก็จะได้ สินค้าในแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้เป็นการอะแดปกันนะครับผม วันนี้ก็ช่างตี๋ชวนมาดูครับ